สวัสดีค่ะ พบกับป้าซ่ากินเที่ยวอีกแล้วนะคะ วันนี้ เช้าวันอาทิตย์ป้าตื่นมาก็รู้สึกเบื่อหน่าย ไม่รู้จะทำอะไรทานดี ก็ไปค้นตู้ก็เจอถั่วฝักยาว ตับหมู ก็คือของเกือบจะหมดแล้วค่ะ ฉะนั้นวันนี้คุณป้าก็เลยจะผัดตับ ใส่ถั่วฝักยาวหรือ ผัดถั่วฝักยาวใส่ตับนะคะ ไปดูวิธีทำกันค่ะ เริ่มแรกเราก็ตั้งกระทะใส่น้ำมันก่อนนะคะ รอให้มันร้อนก่อนนะคะ ทิ้งไว้สักพักหนึ่ง ให้ความร้อนทั่วกระทะ เวลาผัดอะไรมันจะหอมค่ะ จากนั้นเราก็ใส่กระเทียมสับลงไปนะคะ ผัดไปผัดมาให้กระเทียมเจียวหอม นะคะ เวลาผัดเราต้องผัดให้กระเทียม สุกเหลืองๆนะคะ ถึงจะหอมนะคะ ถ้าต้มเราถึงจะไม่ต้องผัดนะคะ พอกระเทียมเหลืองเราก็ใส่ตับนะคะ มาดูวิธีล้างตับดูกันนะคะ มีวิธีล้างตับแล้วนะคะ แล้วก็ ผัดไปนะคะ จนกว่า เลือด ในตับจะ หมดนะคะ สังเกตเอานะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาล ใส่พริกไทยให้หอมๆค่ะ ถ้าใครจะใส่สามเกลอเลยกับกระเทียมก็ได้นะคะ แต่คุณป้าไม่มีรากผักชี นะคะ จากนั้นเราก็ใส่ถั่วฝักยาวค่ะ ลงไปผัดนะคะ ถั่วฝักยาวนี้เรา ผัดกับน้ำมันก่อนนะคะ เพื่อจะได้ให้หนังมันตึง ผิวหนังของ ถั่วฝักยาวตึงนะคะ แล้วก็เขียว เสร็จแล้วเราก็จะมาผัดกับตับอีกทีหนึ่ง เพื่อว่าไม่ต้องใช้เวลานานค่ะ เพราะถ้าใช้เวลานาน ถั่วฝักยาวนี่ จะเหี่ยวนะคะ ถ้าทำวิธีที่คุณป้าสอนก็คือเอาผัดน้ำมันหรือเอามาต้มก็ได้ค่ะ ลวกกับน้ำใส่เกลือนะคะ ผิวของถั่วฝักยาวก็จะสวยค่ะ ตอนนี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะคะ ถั่วฝักยาวใส่ตับนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณมากเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้คุณป้าขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ชอบคลิปนี้ขอกำลังใจคุณป้าด้วยค่ะ กดไลค์กดแชร์ค่ะ